มาทำความเข้าใจในการเปลี่ยนมือคนบริหารที่จะเกิดขึ้นตลอดสัปดาห์นี้ก่อนจะลงพื้นที่จริง เบื้องต้นนายประเสริฐได้ยืนยันว่าเป็นสิทธิอันชอบธรรมของการรถไฟในการเข้าบริหารพื้นที่เพราะเป็นเจ้าของที่ดิน ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็ขอให้กลุ่มผู้ค้ายอมรับกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น
วันนี้ตั้งนาค้าขายกันดีกว่านะครับเราก็จัดการให้แล้วเรื่องเรื่องรายละเอียดในการเก็บ ค่าเช่าอะไรเนี่ยก็เป็นคุยกันระหว่างผู้ค้ากับเรานะครับซึ่งไม่ใช่เราเป็นคนที่ เอาแต่กำไรนะฮะอย่างนี้ท่านเองเพราะว่าที่ผ่านมาสามสิบกว่าปีเนี่ยเราได้เงินประมาณร้อยกว่าล้านเองนะครับกทมได้ไปเยอะแล้วรถไฟเราก็ขาดทุนอยู่เพราะนั้นเนี่ยเราก็เอาเงินเนี่ยมาช่วยกิจการรถไฟด้วยนะครับเหมือนที่จุฬาเขาทำคล้ายๆกันเลยนะครับ จุฬาก็ทำเหมือนกับเราเนี่ยนะฮะมีที่ดินเหมือนกันเลยนะครับ
กลุ่มผู้ค้าตลาดนัดจตุจักรที่แบ่งเป็นสองกลุ่มมีข้อเสนอต่อนายกรัฐมนตรีที่เหมือนกันคือการขอให้ได้สิทธิ์ค้าขายในสัญญาที่ผูกขาดยาวนานต่อไปอีกสามสิบปีโดยขอให้ผู้ที่ค้าขายอยู่เดิมได้สิทธิ์ทำสัญญาก่อน รวมถึงหากเพิ่มค่าเช่าที่ก็ต้องให้เป็นธรรมจากปัจจุบันที่กลุ่มผู้ค้าจ่ายอยู่เฉลี่ยประมาณสี่ร้อยบาทต่อแผงต่อเดือนและขอให้ตลาดนัดยังคงเสน่ห์ไว้ซึ่งวิถีคนเดินเช่นนี้ไม่ใช่ยกระดับด้วยการติดแอร์ซึ่งผลให้เสน่ห์ลดลงแต่สิ่งที่สองกลุ่มนี้เห็นต่างกันมีเพียงประการเดียวคือใครจะมาเป็นผู้บริหารระหว่างการรถไฟแห่งประเทศไทยและกรุงเทพมหานคร ภัทราพร ตันงาม ThaiPBS รายงาน
ความคืบหน้ากรณีสอบวินัยคุณสุพจน์ทรัพย์ล้อมปลัดกระทรวงคมนาคมยังไม่คืบหน้านะคะวันนี้ไม่ได้ไปสอบปากคำอย่างที่ได้นัดไว้นะคะโดยระบุว่าอยู่ในช่วงลาพักร้อนและชี้แจงว่าจะให้ปากคำในวันที่ สิบสอง มกราคมปีหน้าค่ะ คณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงที่กระทรวงคมนาคมตั้งขึ้นโดยมีนายธงทองจันทรังสุปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานได้รับหนังสือจากนายสุพจน์ตั้งแต่เมื่อวานนี้ผ่านทนายความซึ่งเป็นผู้รับมอบอำนาจแจ้งให้ทราบว่านายสุพจน์ไม่สามารถเข้าชี้แจงต่อคณะกรรมการได้โดยแจ้งว่าอยู่ระหว่างลาพักผ่อนเพื่อเดินทางไปต่างประเทศระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง สามสิบ ธันวาคมนี้ซึ่งคณะกรรมการได้นัดให้นายสุพจน์ชี้แจงใหม่ในวันที่ สิบสอง มกราคมปีหน้าค่ะ ขณะที่ในวันนี้คณะกรรมการได้หารือกันเพื่อกำหนดประเด็นในการสอบถามจากนายสุพจน์ไว้หลายประเด็นแต่ที่ต้องการทราบมากที่สุดคือส่วนต่างตัวเลขจำนวนเงินที่ผู้ต้องหาให้การและจำนวนเงินที่นายสุพจน์ให้การกับตำรวจซึ่งมีความแตกต่างกันมากรวมถึงต้องการทราบว่านายสุพจน์ต้องการให้ข้อมูลใดเพิ่มเติมกับคณะกรรมการอีก ก่อนหน้านี้คณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงได้รับสำนวนการสอบสวนจากตำรวจ ซึ่งมีรายละเอียดเกี่ยวกับการสอบปากคำผู้ต้องหาการสอบปากคำนายสุพจน์และข้อมูลจำนวนเงินจากทั้งสองฝ่ายซึ่งคณะกรรมการจะเน้นสอบความผิดทางอาญาหากพบว่ามีมูลก็จะสรุปเรื่องเสนอกระทรวงคมนาคมเพื่อตั้งคณะกรรมการสอบวินัยอีกชุด ช่วงหน้ากลับมาติดตามมาตรการคุมเข้มนะคะที่จังหวัดกาญจนบุรีในช่วงฉลองปีใหม่บอกว่าห้ามผู้คนยิงปืนขึ้นฟ้าค่ะเกรงผู้คนจะถูกลูกหลงสักครู่ค่ะ